สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกจับมือ 4 ภาคีเครือข่ายธุรกิจ ร่วมจัดงาน EEC Cluster Fair 2023 เดินเครื่องขับเคลื่อนชูนโยบายส่งเสริมการลงทุน จัดแสดงนวัตกรรมสุดทันสมัย เสริมแกร่งผู้ประกอบการค่ะ
ก็งานใน EEC Pavilion ก็จะโชว์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ EEC นะครับตั้งแต่ที่มาที่ไปแล้วก็สิ่งที่ EEC พยายามจะทำทั้งในเชิงเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งในเชิงชุมชนต่างๆพวกนี้จะเอามาเล่าเป็นเรื่องราวให้ประชาชนฟังนะครับแล้วก็จะมี ตัวนวัตกรรมหรือมีการผลิตผลที่เกิดขึ้นใน EEC นะฮะเอาไปโชว์ในนั้นด้วยครับ
เป็นการแสดงให้เห็นว่า EEC มีศักยภาพในการที่จะจัดงานระดับประเทศ แล้วก็งานนี้ก็มีงาน international ที่เข้ามาด้วยนะครับงานนิราซึ่งถือว่าเป็นงาน ทางด้าน exhibition ที่เป็นที่ยอมรับของโลกทีเดียว ก็ได้กระจายรายได้แทนที่จะกระจุกอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับ ก็ EEC ตอนนี้ก็มีความมั่นใจในการด้วยท่านภายใต้การนำท่านเลขากับทางตีเสร็จมาร่วมกันมาในการที่จะโปรโมทในพื้นที่นี้ว่าสามารถจัดไม้ได้อย่าง
งาน EEC Cluster Fair 2023 มีเป้าหมายที่สำคัญ คือการสร้างการรับรู้ในวงกว้างถึงนโยบายส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่ และดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกเข้ามาร่วมลงทุน โดยมีหมุดหมายที่สำคัญในพื้นที่ EEC เป็นจุดหมายในการลงทุนใหม่ของประเทศค่ะ